กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบ สองร้อย คิวเช่นเดิมวันนี้เรามาลุยกันที่เกมสาวคาร์บอยนั่นเองนะผู้ชมนะก็บ้าแล้วนะผู้ชมนะนี่คือค็อกเทลนั่นเองนะครับผมแน่ๆเดี๋ยวนี้มีเล่นมุกนะผู้ชมนะคาร์บอยก็บ้าแล้วครับผม <coughs> วันนี้ไม่ได้ลุยที่คาร์บอยนะคาร์บอยคือจะพักยาวไปเลยนะครับเพราะว่าก็ มันก็ทำยากด้วยแหละไม่ใช่อะไรอย่างหนึ่งนะผู้ชมนะคือมัน มันพูดยากว่ะ คือกูทำยากอ่ะเออแค่นั้นแหละผู้ชมนะก็วันนี้ลุยกันที่ค็อกเทลนะครับผมด้วยงบ สิบห้าเค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เออวันนี้ผมจะมาทำในแบบคอนเทนต์นะผู้ชมนะว่าจะเอ่อล้างเบ็ดสามรอบ ไม่ไม่ไม่สามรอบดีกว่าเอาสองรอบดีกว่าแค่สองรอบนะครับแล้วผมก็จะซื้อ scatter สามไม้รวดนะสามไม้รวดนะครับผมถ้าเกิดสามไม้รวดไม่ได้ปุ๊บ ก็คือตัวใครตัวมันนะผู้ชมนะก็คือว่าคอนเทนต์นี้ไม่สามารถทำได้นะอันนี้ถ้าไม่ว่างจริงทำไม่ได้นะผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคปะเริ่มกันเลยครับผมด้วยงบ สิบห้าเค นะไม่รู้จะดีแค่ไหนครับ อ่า ล้างเบ็ดไปก่อนครับสามรอบ เอาสองรอบนี่ว่ะโอเคสองรอบนะ ไป เบ็ดร้อยไปเลยครับผู้ชม ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่สามไม้ไม่รู้จะถึงป่ะถ้าซื้อเบ็ดร้อยนี่ก็จะได้อยู่เต็มที่ก็คือสองไม้นั่นเองนะ สองไม้น่าจะได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้กำไรเลยนี่คือแบบมึงโคตรซวยอ่ะกูบอกเลยว่าซวยจริงๆนะผู้ชมนะ หกร้อย ไม่น้อยอย่างวะ หัวเจ็ดสิบครับผู้ชมเหลืออีกแปดรอบ ตัวแพงมาดิ มึงเอามาทำหอกอะไรคิวเนี่ยโอ้ พันห้าครับผู้ชม สามไม้รวดไม่รู้จะได้ป่ะนะคอนเทนต์นี้ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดผู้ชมแต่ถ้าได้ไม่ได้ก็ ปล่อยมันไปเลยแล้วกันถ้าไม่ได้ ก็คือค่อยมี อี พี แก้แค้นแล้วกันนะสำหรับค็อกเทลครับ เอาดิ มาสิ มาเลยคูณสิบสี่มาดิหกพันครับผู้ชมกำไรสองร้อยครับมาดิ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าท้ายพายุของจริงนะ ไม้แรกพอได้กำไรนะครับสองร้อยกว่าบาทสองร้อยแปดสิบนะผู้ชมนะ โอ้โหกำไรเยอะชิบหายเลยโอ้ โอ้ย มาดูกันว่าไอ้ตัวสามไม้เนี่ยว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะ เจ็ดพัน ไม่ล้างครับใส่ต่อครับผู้ชม ถ้าไม่ว่างจริงคอนเทนต์นี้ทำไม่ได้นะผู้ชมนะ <laughs> ผมก็หมดมุกจะทำแล้วอ่ะเดี๋ยวต่อไปรอบหน้าก็จะไปค่ายอื่นแล้วกันนะคลิปต่อไปผมอาจจะไปค่ายที่อ่า อ่า Relax Gaming นะผู้ชมนะไปค่ายที่ Relax Relax นี่ก็ จำเหมือนกันนะผู้ชมนะเขาว่าเก่าเหมือนกันนะผมก็จะไปเหมือนกัน คือเคยทำหลายรอบแล้ว Relax อ่ะแต่ว่ามัน มันไม่ถึงคูณหนึ่งแสนนะมึงเข้าใจปะ งั้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวลุยกันเลยครับ ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้กันนะที่ Relax Gaming นะครับ คลิปต่อไปชัวร์แน่นอนผมจะไปเล่นอ่า Money Turn นะผู้ชมนะ Money Turn Money Turn สามนั่นเองที่มีถึงคูณหนึ่งแสนนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นภาคสองอ่ะภาคสองจะมีถึงห้าหมื่นนะผู้ชมนะแต่ผมอ่ะอันแรกอ่ะที่มีถึงคูณหนึ่งแสนอ่ะคือยังไม่เคยทำเลย แต่ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดู โอ้ไม้นี้กูเกลือโอ้ได้ไม้สุดท้ายโอ้ยไม้สุดท้ายกูจะพลิกกลับมาได้ปะวะเนี่ย มาไม้สุดท้ายแล้วผู้ชมอันนี้เป็นไม้ที่สามแล้วนะครับที่เราซื้อไปนะผู้ชมนะถ้าไม้ได้ไม้นี้ก็ขอละขอให้แบบเท่าทุนก็พอนะกำไรไม่ต้องเอาก็ได้ครับก็จะมาทำให้พวกมึงดูนี่แหละว่ามึงอย่าไปทำในแนวนี้เด็ดขาดนะ การเล่นของมันก็คือหนึ่งทุกคนน่ะล้างเบ็ดได้ดูจังหวะของเกมได้ครับผมแล้วก็ค่อยซื้อจังหวะไหนจังหวะไหนก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมเตือนอยู่ที่ทุกคลิปก็คือมันอยู่ที่ดวงของพวกมึงด้วยบางทีนึงอ่ะเออ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะบางครั้งน่ะ มึงจะพังแต่แบบ เออผมก็ทำตามพี่แล้วทำไมมันไม่ได้มึงไม่ได้ควยอะไรเพราะมึงทำมึงดูที่ มันดูที่ดวงด้วยเว้ยบางครั้งอ่ะเห็นไหมบางทีผมก็ไม่มีดวงนะผู้ชมนะเห็นปะ <coughs> คือได้ไม้แรกไม้เดียวอ่ะไม้สองไม้สามคือหายเงียบกริบ อ้าวกำไรมาว่ะไม้นี้ โอเค ไม่รู้จะได้ป่ะอีกเหลืออีกหกรอบนะครับผมขอแค่ทุนคืนพอนะก็คือผมจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเออการทำแบบนี้ก็คือมันไม่ได้นะผู้ชมนะ คือจะมาทุ่มทุ่มแค่เกมเดียวไม่ใช่ครับต้องเปลี่ยนไปหลายเกมด้วยเพราะว่าเกมนั้นนะบางครั้งก็คือมันจะไม่ให้นะผู้ชมนะก็ต้องไปที่เกมอื่นหรือว่าค่ายอื่นนั่นเองครับ แปดพันไอ้เก้าพันแปดนะผู้ชมตอนนี้ได้มาหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบครับ ขอแค่กำไรอ่ะเอ้ยไม่ต้องกำไรก็ได้ขอให้ทุนคืนอ่ะหมื่นห้า ให้พ่อได้ปะ ให้พ่อได้ปะลูก ให้พ่อได้ปะ โอ้ยขาดสองพันนะผู้ชมแต่โดนสองพันก็ไม่เป็นไรนะถือว่าโดนไม่เยอะมากนะ ท้ายพายุจงมา <coughs> ท้ายพายุจงมาลูก โอ้โหท้ายพายุไม่มาซะมั้งขาดแค่พันกว่าบาทโอ้ย ขาดแค่พันพันสามสิบนะผู้ชมนะที่ขาดทุนไปนะ ก็คอนเทนต์นี้ถือว่าไม่ได้นะผู้ชมนะอย่าไปทำตามเลยด่านนะผู้ชมนะคือล้างเบ็ดหนึ่งรอบหรือว่าสองรอบสามรอบสี่รอบก็แล้วแต่แล้วซื้อแบบ scatter รวดอ่ะห้ามทำนะผู้ชมนะก็คือมึงต้องรอจังหวะดีๆในการเล่นน่ะผู้ชมคืออ่านอ่านเวมันอ่ะเออหรือว่าตารางที่มันแตกอ่ะอ่านเอานะผู้ชมนะก็แล้วแต่ครับกูอย่างที่ผมบอกไปก็คืออยู่ที่ดวงของพวกมึงทุกคนด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยหนูทุกคนเล่นตามเด้อ สำหรับที่เข้ามาชมช่องของผมใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับขาดทุนแค่นี้ก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว